อี พี ที่ห้า ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานัง จตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกลาทโยพุทธาอัทวีสติ นะนายกาสัพเพปฏินทิตาไมหัง มัทธเต มัทธเกเต มุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพคุณาลกโล หทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกทัญโย ปินทิภาคัสมิงโมคคลาโนจะวามะเก ทักขิเนสสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโล กัสสโปจะ มหานาโมอุภาสุงวามะ โสตะเกเกสโต ปินทิภาคัสมิงสุริโววะสุริโยวะปะพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโต มุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาตโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิ คุณากโล ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจอิเมชะชาตานะลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตา สีละเตเชนะอังคะมังเขสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตา เมตตาสุตตกัง ทะ ชักขังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมระปริตัญจะอาทานาติยะ สุกตัง อากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการะสันทิตาชินา นานาวระสังยุตตาสัตตปาการะ ลังกตาวาตปิตาทะสัญชาตาภาริ พาหิรัช ชตุปัทวา อาเสสาวินายังยันตุอนันตขินะเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะ สัทธาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชละ มัช ชันหิ วิหรันตังมหิตเล สทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาภาษา อิเจวมันโตสุคุโตสุลักโขชินานุภาเวนะชิติชุชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาเวนะ ปาลิโตจะจารามิชินะปัญชเลติ พาหุงสหัสสะพมินิมิตสาพุนันตังคีเมขลังอุทิตโคราชเสนมาลังทานาทิธรรมวิ มวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยังชยมังคลานิ มาลาติเลกมยพิ ยุชชิตสัพพลติงโคลัมปนา ละวะกมัคขมะทัทธยักขัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคชวลังอติมัตตภูตัง ทาวัตขิจักกมัสวนีวะสุธารุนันตัง เมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุขิตะขะขมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปัตถังคุลิมาลวันตัง อิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวภวตุเตชยมังคลานิ กัตวากัทมุทาลังอิวะขัพ พินียา จินยายะทุทวจนัง ชนะกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะสติมัต สัจจังวิหายะมติสัจจะกะวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตังมะนัง อติ อติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปัชชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทธัง มหิทธิงปุตเตนะเทระภุชเคนะ ทมาปยันโตอิทูปะเทชะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิ ภุชเคนะสุทัตถหัตถังพรหมังวิสุทธิชุติมิตภกาทิภกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐ คาถายโย วาจโนทินนะทิเนสรเตมตันที หิตวาเนนะกะวิวิธานิจุปัทวา นิโมกขัง สุขังอธิคะเมยะ นะโรสปัญโย มหากรุณานิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพาปโต สัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเล อปาราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคปโตอโมปโมทติ สุนัขขันตังสุมังคลังสุปภาตัง สุหุติตัง สุขโนสุมุตโต จะสุยิฏฐังพรหมจาริสุ ปทักขินังกายากัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมัง ปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวาลพันตัตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพทะสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพทา สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพสัพพเทวตา สัพพเทว สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมัท ธาเนนะภวันเตปูชิตาโสทิงกะโลเตทะวิหารมันทะเล เถราจมัชชานว กาจะภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุปสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาพุชชาเยปิจะอันทสัมภวา สังสังเส ทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรัง ปฏิจจเตสัมเพปิทุกขสะกะลุนโตสังขยัง ฐาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหนตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัมธัมสัมธัมโม สัพเพปิธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุ เนยะเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโน พุทธศาสเนสัมมาทาลังปเวชฉันโทกาเลเทโวปวัสตุ วุธิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตระชังนิจจังลักขันติ ปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังลักขันตุสัพปทา